เหรียญสิบบาทเป็นเหรียญที่มีความนิยม ในการเก็บสะสมในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในยุคสมัยนี้ ถือได้ว่ามีนักสะสมหลายๆท่าน หันมาใช้ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ในการเก็งกำไรในการซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆและเหรียญนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่ง ให้กับนักสะสม และก็ทางช่องของเรานั้น ก็มีความต้องการเช่นเดียวกัน เหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม เป็นเหรียญที่ จะทำให้มีราคาในวันข้างหน้า ส่วนเหรียญที่ผิดปกติ เหรียญที่มีปัญหาต่างๆอาจจะมีราคาในกับนักสะสมบางท่านเท่านั้น อาจจะไม่ทำให้มีราคา กับนักสะสมโดยทั่วไป ดังนั้น พี่น้องทุกๆท่านก็ควรที่จะเลือก หรือว่าเก็บ เหรียญกษาปณ์ไทยในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ส่วนเหรียญแบบนี้ ที่ทางช่องของเรานั้นเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆ ก็เพื่อ ทางช่องของเรานั้นมีความต้องการ ในลักษณะแบบนี้และนักสะสมอีกหลายๆท่านก็อาจจะมีความต้องการเช่นเดียวกัน ให้พี่น้องสังเกต ในลักษณะเหรียญ ด้านหน้า และด้านหลัง เหรียญสิบบาทที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้ปกติแล้ว เขาจะมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้น ยอดการผลิต ที่เขาผลิตออกมาถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ unc เขาประเมินอยู่ที่ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ส่วนการซื้อขาย ในตลาดโดยทั่วไปเหรียญที่เป็นปกติ ไม่มี แต่ส่วนเหรียญนี้ ทางช่องของเรานั้น ตั้งราคาไว้ให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา อยู่ที่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาท พี่น้องดู ใต้คำว่ารัชกาลที่เก้า จะเห็นขอบสีเงิน ที่เหลื่อมล้ำออกมา ในเนื้อของสีทอง อันนี้คือด้านหน้าส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ด้านหน้าก็คือจะ เป็นปกติ นะครับฝั่งนี้สังเกตดู จะเป็นเนื้อสีเงินที่ขอบสีทอง ใต้คำว่ารัชกาลที่เก้าพอเราพลิกกลับมา อีกข้างหนึ่ง จะเห็นว่า เนื้อสีทองมันล่นลงมา จากขอบสีเงิน และมีระยะห่างนั่นเอง เราถึงเรียกว่าเหรียญไส้แตก หรือว่าปั๊มเคลื่อน หรือเรียกกันว่าเหรียญ error coin อันนี้ก็แล้วแต่ศัพท์ ที่ใครจะเรียก นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะพี่น้องส่วนด้านหลังอะไรนั้นก็เป็นปกตินี่คือลักษณะเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่มีสภาพที่สวยงาม และมีลักษณะแบบนี้ติดต่อเรามาตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้ให้ในคลิป นะครับราคานั้นเราให้ตั้งแต่ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาท ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับพี่น้อง ก็ขอฝากทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับการใช้จับจ่ายใช้สอยต่างๆ ถึงแม้ เหรียญ จะผิดปกติ แต่เราไม่สังเกตเราก็เหมือนเห็นว่าเป็นเหรียญนั้นปกติ นะครับ บางเหรียญที่ผิดปกติลักษณะแบบนี้ทางช่องของเรานั้นเคยให้ในราคาที่สูง สามถึงสี่พัน บาทมาแล้วนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่าน ก่อนใช้ เหรียญธนบัตร หรือว่าพระเครื่อง ก็ให้ดูด้วยนะครับพี่น้องสังเกตสักหน่อยหนึ่งส่วนพระเครื่องนั้น ทางช่องของเรา มีความต้องการ เป็นเหรียญ เท่านั้นนะครับพี่น้องเป็นเหรียญเท่านั้นนะครับส่วนเป็นผง หรือว่าองค์ลอยนั้น เรายังไม่มีความนิยมในลักษณะแบบนั้นนะครับเรารักนิยมในลักษณะเป็นเหรียญมากกว่านะครับ เอาล่ะก็ขอฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ